สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับจะเจอกันทาง YouTube Channel นะครับช่อง หนึ่งหกแปดเก้าห้า ตัวเลขพารวยนะครับฝากติดตาม ช่องไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเจอกันใหม่ๆก็ฝากคำเตือนกันสักนิดหนึ่งนะ อ่าเป็นเพียงการคำนวณสถิติย้อนหลังนะครับไม่มีผล ต่อการออกรางวัลในงวดต่อไป นะครับใดๆทั้งสิ้นเลยนะ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่สนับสนุนให้นำไปใช้ในทางที่ผิดนะครับ สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะใครติดตามและแชร์ขอให้รวยๆทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ ก็ มีคลิปเด่นบนอีก สองสูตรนะมาเทียบชน นะครับ ตามกันเลยนะครับ เด่นบนสองสูตรนะครับเด่นบนสองสูตรมาดูซิว่า ตัวเลข จะเดินดีแค่ไหนนะครับ สองสูตรนี้เป็นสูตรละฝั่งละสี่ตัวนะครับฝั่งละสี่ตัวเทียบชน ก็ตัวเลขก็เดินพอสมควรบางทีก็มาตัวชนบางทีก็มาตัวไขว้นะ แต่ที่แน่ๆ นะครับ ตัวเลขค่อนข้างจะ เดินยาวนะครับน่าจะสามสิบงวด นะครับยี่สิบเก้า สามสิบงวดนี้นะ วิธีการคำนวณดูกันนะครับสูตรแรก หลักแสนสามครั้งหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งหลักสิบล่างหนึ่งครั้ง หลัก ร้อยแล้วก็หลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองนะ บวกสามคงที่นะสูตรแรกนะ อ่าบวกสาม ได้ตัวเลขเท่าไหร่ก็รันไปสี่สเต็ปนะครับ อ่าอย่างงวดนี้ได้สี่นะครับงวดแรกได้สี่ ห้า หก เจ็ดอย่างนี้เลยนะ อ่าได้ตัวเลขสี่ตัวนะครับ สูตรที่สอง ใช้หลักพันนะครับ บวกหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะอ่า สองตัวแค่นั้นเองนะ อ่าอย่างงวดแรกเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบเป็นศูนย์นะ อ่า ศูนย์หนึ่ง นะครับ อ่าจริงๆสูตรเนี้ยศูนย์หนึ่งสองเก้านะ อ่าเพียงแต่ว่าแอด ได้ได้เขียนเลขเก้าก่อนว่าจะลบอ่าไปไปมาก็เอาตามนี้นะครับอ่าหรือจะเอาเลขเก้าก่อน อ่าเพราะฉะนั้นถ้าใครจะทำขึ้นมาใหม่ก็ศูนย์หนึ่งสองเก้าก็ได้นะอ่าแต่ทีนี้แอด ได้เขียนแบบนี้แล้วก็เลยต้องอ่ายาวตามนี้อ่าไม่อยากแก้ นะครับเดี๋ยว เดี๋ยว เสียดายกระดาษนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างจะ มีเยอะพอสมควรนะครับ บางทีประหยัดนิดประหยัดหน่อยก็ก็ได้นะครับ ก็ ขอบคุณที่หลายๆท่านก็ ส่งปัจจัยโอนปัจจัยมาให้เนาะ เห็นบอกว่าอยู่ช่องเดิมก็ ไม่มีรายได้อะไรเนาะ ก็ ก็เลยต้องอ่ะก็ขอบคุณนะครับขอบคุณจริงๆอ่ะส่วนใครที่จะ สนับสนุนช่องนะครับปัจจัยก็ ก็ฝากข้อความทักทายมาได้นะครับ แล้วแต่ศรัทธาท่านนะอันนี้ไม่ว่ากัน นะครับ ถ้าเห็นเป็นประโยชน์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันนอกก็ขอบคุณจริงๆนะครับ เอาละมาว่ากันใน ในสูตรแต่ละงวดแล้วกันนะครับ สูตรแรกสี่ ห้า หก เจ็ดสูตรที่สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า สองสำหรับสูตรคงคงเข้าใจแล้วเนาะตามขีดนะครับแคปหน้าจอไปก็ได้ไปคำนวณดู อ่า ออกเก้า หก เจ็ดนะก็มาครบสามตัวบนนะฝั่งนี้เก้าฝั่งนี้หก เจ็ด งวดที่สอง งวดต่อมานะครับ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สูตรนี้ได้สอง สาม หนึ่ง สี่นะครับก็ออกสอง ห้า แปด มาร้อยมาหน่วยนะ สูตรนี้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์สูตรนี้เก้า ศูนย์ แปด หนึ่งนะก็ได้ออกสอง แปด หก อันนี้มาแค่ตัวชนตัวเดียวนะครับมาชนตัวเดียว เพราะฉะนั้นถ้าชนเราก็วิเคราะห์ว่า ให้จับไว้ <coughs> เป็นเลขเด่น ไว้ก่อนนะ สังเกตดูนะครับต่อมา หก เจ็ด แปด เก้า สาม สี่ สอง ห้า ผลรางวัลออกสาม เก้า หนึ่งนะ ก็มามาคู่โต๊ดนะ สาม เก้า ต่อมาศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า สอง ออกแปด หนึ่ง หนึ่งเห็นไหม บางทีเนี่ยตัวชนมาหนึ่ง มาหนึ่งแต่ถ้าเบิ้ลก็เป็นหนึ่ง หนึ่งนะอย่างงวดนี้ชนที่แปด บางคนก็คำนวณว่าเป็นแปด แปดไม่ใช่นะ ก็ออกมา มาตัวเดียวแต่งวดนี้ มาหนึ่ง หนึ่งก็มา มาตัวเบิ้ลนะแต่นานๆทีมันจะเบิ้ลจะหามทีนึงอะนะครับ ทีนี้ หก เจ็ด แปด เก้า เจ็ด แปด หก เก้านะ ออกเก้า เก้า เจ็ดก็มาครบนะ ห้า หก เจ็ด แปด สี่ ห้า สาม หกอ่ะ ออกศูนย์ แปด สามมาสองตัวมาแปด สาม ต่อมา ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สาม หกนะ ก็ออก แปด เก้า สามนะแปด เก้า สาม อ่า ก็ มาแค่เลขสามนะชนเลขสามเนี่ย นะเห็นไหมตัวชนก็ค่อนข้างที่เชื่อถือได้นะ ตัวชนเชื่อถืออ่าเชื่อถือได้นะ อ่าเก้าศูนย์หนึ่งสอง สี่ห้าสามหกนะ สี่ห้าสามหกก็ออกศูนย์ห้าหนึ่งนะมาครบเลยนะ สามสี่ห้าหกมาต่อมาห้าหกสี่เจ็ดนะ ห้าหกสี่เจ็ดนะ เพราะฉะนั้น งวดนี้ชนสี่ห้าหกเลยนะสี่ห้าหกชนชนสามตัวเลยแต่มาตัวชนตัวเดียวมาเลขสี่อ่า ก็ยังเชื่อถือได้นะ อ่า ทีนี้ ศูนย์หนึ่งสองสาม ศูนย์หนึ่ง เก้า สอง อ่ะตัวชนก็มาอีกแล้วนะอ่าชนศูนย์หนึ่งสองอ่ะชนสามตัวเลยมาตัวหนึ่งนะครับ ทีนี้หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งเก้าสองอ่า อันนี้ก็ชนเก้าอีกแล้วก็มาเก้านะ สองสามสี่ห้าสามสี่สองห้าอ่าชนสามอีกแล้วนะ อ่าชนสามอีกแล้วก็มาสามนะ เก้าศูนย์หนึ่งสอง แปดเก้า เจ็ด ศูนย์อ่างวดนี้ เห็นไหมบางทีชนก็ไม่มาเหมือนกันนะครับ อ่าแต่ว่านานๆทีแล้วก็ให้ระวังดูว่าอ่าชนเก้าชนศูนย์เนี่ยไม่มา อ่าเก้ากับศูนย์ไม่มาชนตกแต่ถ้าชนสามตัวนี่รับรองว่ามาแน่นอนหนึ่งตัวนะ อ่าแต่ว่าถ้าชนสองตัวให้ระวังดูนะครับ อ่าชนหนึ่งตัวชนสองตัวนี่ให้ระวังแต่ถ้าชนสามตัว คิดว่าชัวร์แน่นอนนะ ก็เนี่ย วันนี้มาตัวไขว้เนี่ยตัวชนไม่มาเนี่ย มาแปดสองนะ งวดต่อมาสี่ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์แปดหนึ่ง อ่าอันนี้ไม่ชนสักตัวนะไม่ชนสักตัวก็มาไขว้ได้ถ้ามาแบบนี้สบายใจนะนี่ จับคู่ได้เลยนะคู่โต๊ด อ่าเจ็ดแปดเก้าศูนย์เจ็ดแปด หกเก้าอันนี้เห็นไหมชนสามตัวเนี่ยเจ็ดแปดเก้าเนี่ยเจ็ดแปดเก้าชนสามตัวเห็นไหม สังเกตจุดสังเกตเนี่ย มันก็ชัวร์แน่นอนว่ามาตัวหนึ่งนะ ในตัวชน อ่าสองสามสี่ห้า เจ็ดแปดหกเก้านี่ อันนี้ไม่ชนก็ สบายใจนะ จับไขว้ ห้าหกเจ็ดแปดห้าหกสี่เจ็ดนะเห็นไหม ห้าหกเจ็ดเนี่ยชนเห็นไหมสังเกตว่าชนสามตัวห้าหกเจ็ดเนี่ย มาตัวหนึ่งอ่าห้ามาแต่ว่าก็มาแปดด้วยนะ ต่อมานะครับ สาม สี่ ห้า หกอ่าห้า หก สี่ เจ็ดอ่าชนสี่ ห้า หกไหมสี่ ห้า หกชนอ่ามาเลขสี่เห็นไหมเนี่ย อ่ามาหลักร้อยนะ อ่าชนสามตัวในเชื่อถือได้เลยนะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง หก เจ็ด ห้า แปดนี่ไม่ชนเลยนะอ่ามาครบเลยเนี่ย ตัวเลขมัน โอ้โหตัวเลขแปดตัวมันต้องมาครบอยู่แล้วนะ ดูดีๆสังเกตดีๆนะ อ่าทีนี้ ห้า หก เจ็ด แปด เจ็ด แปด หก เก้านี่ชนหก เจ็ด แปดนะหก เจ็ด แปด สามตัวมาแน่นอนอ่านี่มาสองตัวเลยเจ็ดกับแปดนะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง ห้า นี่ อ่าขนาดชนตัวเดียวนี่นี่นี่ ชนตัวเดียวนะยังมานะยังมานะบางครั้งก็ชนตัวเดียวก็มานะ มาบางทีก็มาตัวไขว้นะให้ระวัง ต่อมาสอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด หก เก้าอันนี้ไม่ชนชัวร์แน่นอนโอ้มาครบจริงๆด้วยนะห้า เจ็ด เก้า อันนี้ไม่ชนเลขแปดตัว นะ ต่อมาแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า นี่เห็นไหม ชนที่เลขเก้า ชนที่เลขเก้า เก้ากับแปดชนเก้ากับแปดนะมาเก้านะ อืม ต่อมานะต่อมาห้า หก เจ็ด แปด สอง สาม หนึ่ง สี่ นะ ก็ไม่มีตัวชนมาครบอีกแล้วเห็นไหมสังเกตได้ว่าถ้าไม่มีตัวชนนี่ส่วนมากจะมาครบนะส่วนมากนะ ดูงวดต่อไปนะครับ สาม สี่ ห้า หก ห้า หก สี่ เจ็ดอันนี้ชนสามตัวนะสี่ ห้า หกนะ ก็มาแน่นอนละตัวชนหนึ่งตัวละสี่ ห้า หกต้องมีแน่นอนอ่ะมาห้านี่ แถมเจ็ดมาด้วยนะ แล้วมาดูว่าต่อมาศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด หก เก้าเห็นไหม อันนี้ไม่ชน ไม่ชนสักตัวแต่มาสองตัวนะมาสองตัวขาดห้าป่ะอ่าเลขแปดตัวขาดห้าตัวห้าไปหนึ่งตัวนะโอ้เสียดายมากอ่า ก็ได้มาคู่โต๊ดอ่าถือว่าเป็นคู่โต๊ดได้ถ้าถ้าไม่ ถ้าไม่มาครบก็มาคู่โต๊ดนะอ่าให้สังเกตดูตัวเลขที่ไม่ชนกัน ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง เก้า สองอ่างวดนี้มาครบเห็นไหม อ่าตัวเลขไม่ชนเลยสอง หก หนึ่งนะ ทีนี้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สาม สี่ สอง ห้าอ่างวดที่ผ่านมาเนี่ยชนที่สามกับสอง สามกับสอง อ่า ชนสามกับสองตัวชนไม่มานะ อ่า มากะอ่ามาห้ากับศูนย์เลยนะอ่าถ้าชนสองตัวนี้ มันก็ให้เรา สังเกตได้ว่ามันมันอาจจะมาตัวตัวไม่ชนนะครับไขว้ได้เลยนะอ่าถ้าชนสามตัว อ่าก็เชื่อ คืออ่าเชื่อได้เลยว่าต้องมีตัวหนึ่งนะทีนี้มาดูงวดนี้ นี่เห็นไหม เจ็ดงวดนี้คำนวณได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะสูตรที่หนึ่งนะ งวดสูตรที่สองเจ็ดแปดหกเก้าเพราะฉะนั้นดูตัวชน เจ็ดแปดเก้านะเจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้านี้ แอดค่อนข้างมั่นใจว่า ต้องมีให้เห็นหนึ่งตัว แน่นอนนะอันนี้ ในในการดูไทม์ไลน์ของ ตัวเลขที่ผ่านมานะ อ่า คิดว่าน่าจะมีสักหนึ่งตัวนะจะอยู่หลักไหนก็ ไม่รู้อะนะครับก็ลองพิเคราะห์กันดูถ้าเราจะจับชุดไว้เจ็ดแปดเก้าตั้งไว้นะครับแล้วก็หาตัวเด่นอีกอีกสัก สองสูตรมาเทียบกันนะครับ ก็ประมาณนี้ <coughs> พูดจนคอแห้งแล้วเนาะ อ่ะ ก็ฝากสูตรไว้เพียงเท่านี้นะครับวิเคราะห์กันดูนะอ่ะการวิเคราะห์การ บอกไทม์ไลน์ของแอดก็ประมาณนี้นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ มีคลิปใหม่ๆก็จะได้ ทันท่วงทีนะครับบางทีอาจจะมีมีไลฟ์นะครับถ้าสมาชิก มีเยอะขึ้นนะครับอาจจะมีไลฟ์สดๆนะครับ ก็ฝาก ประมาณนี้ฝากช่องไปด้วยนะครับหนึ่งหกแปดเว้นวรรคหน่อย เก้าห้าตัวเลขพารวยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ